สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะฮะกับรายการภารกิจคู่จิ้นครับผมนี่วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันที่เขาเรียกว่าโรงแรมสุดหรูนะครับที่จะมาพบกับซีและก็นุนิวนั่นเองครับผมกับ It's Skin ซีนุนิว Beauty Love นั่นเองฮะด้านในบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะฮะภารกิจต่างๆ ที่เขาจะมาทำกับแฟนคลับมีอะไรวันนี้นะฮะเดี๋ยวฟีจะพาไปพูดคุย และก็ไปเห็นบรรยากาศแบบฟินๆแบบ Exclusive Exclusive กันเปิดประตูไปข้างในกันเลยดีกว่าจ้ะ ตามมา
Oh, oh, oh. ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจใช่ไหม
อันนี้น้องก็ถ่ายรูปกันอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจกับน้อง เพราะเมื่อสักครู่เนี่ยเขาทำภารกิจกับแฟนคลับกันไปแล้วคุณผู้ชม สักครู่เนี่ยเราจะมีภารกิจแบบน่ารักตะมุตะมิจิ้นเวอร์มาฝากกัน
นับถอยหลังแล้วนะห้าสี่สาม สอง สองนิด โอเค ไปแล้ว ขอก่อน
เมื่อสักครู่นะฮะซีนุนิวเนี่ยเขาได้ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วครับผมคมชัดลึกของเรานะฮะกับภารกิจคู่จิ้นก็มีภารกิจเหมือนกันนี่พี่ซีพี่นุนิวสวัสดีครับ กับแฟนคลับวันนี้ภารกิจเยอะเลยทีเดียว
ใช่ภารกิจเยอะมากครับผม
เออ
ใช่ครับเยอะมากๆเลย
ทำอะไรกันไปบ้างยังไง
โอ้ก็เล่นเกม
โอ้ย
อืม
ต่างๆนานาเยอะมากครับผมเป็นเกมที่
อืม
อืม
ไม่เคยเล่นมาก่อนด้วย
อืม
สนุกดีครับผม
ใช่ครับ
วันนี้ทำกิจกรรมแล้วมาทำกิจกรรมกับเรากันด้วย
ครับ
เรามีภารกิจให้ทำง่าย ๆ เลย
ครับ
ชอบร้องเพลงกันก็เลยมีภารกิจว่าให้ร้องเพลงในซีรีส์ที่เป็นเพลงของเพื่อนๆ
ครับ
เออ
เพลงของเพื่อนๆ
ใช่แล้ว
อยากร้องเพลงเฮียอี้แต่เฮีย
เออ ได้ไหม
แต่เฮียอี้ไม่มีเพลงครับ
<laughs> พี่นุนิวมีในใจไหม
ก็อืมเพลงคนเดียวก็ได้ครับ
เออ อ่ะพี่ซีล่ะพี่ซีเป็นของใคร
ของหนูนิวเนี่ยแหละฮะเพราะหนูนิวก็มีหลายเพลงฮะ
เออ ใช่ไหม ใครก่อนเป่ายิงฉุบไหมว่าใครจะร้องกันก่อนดี
โอ้มีเพลงเยอะมาก
อ่ะยำยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
จุกอ่ามาหนู
อ่า
อาจ
ร้องก่อนหนูร้องก่อน
อาจ อาจถูกบอลเหมือนกันน้อง
อ่ะ โอเคอ่ะให้นุนิวก่อนพร้อมแล้วไปเลยลูก
ได้ อืม เธอมันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกมาถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เพลอใจ
อ่าเอา
ที่
จบไหม
อ่ะที่เธอคอยจะหลบตาแปลว่าใช่ใช่ไหม เธอรักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว
โอ้ยเพลงของคนเดียว
เออโอ้ยเวอร์ชันนุนิวเป็นไงบ้างเวอร์ชันนุนิวเป็นไงบ้างใช่ไหม
เฮ้ยดีครับน้องเป็นคนแบบร้องเพลงเพราะมากๆเคลือบหูทองแล้วเคลือบหูทองอีก
เออ เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้มีเพี้ยนด้วยครับ
ไม่เป็นไรมาถึงมาถึงคิว
ไม่เป็นไรฮะเสียงมันเยอะเราไม่ได้ใส่ไม่ใส่นี่ไงหูฟังไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ มาถึงคิวพี่ซีบ้างเอ
โอ้โหผมนี่เพี้ยนใหญ่เลยฮะ
อ เพลงอะไรก่อนเลือกเพลงอะไรมาของน้อง
เพลงเพลงล่าสุดเป็นเพลงอะไรนะที่
อืม
ที่ออกรายการ
เธอจะรักจะรักฉันอยู่ไหมใช่ไหมครับ
เธอ
เธอจะรักฉันคนฉันคนนี้อยู่ไหม
เธอจะ รัก ไม่อยากอยากร้องเพลงใหม่บ้างปกติร้องเพลงเดิมเธอจะรักฉันคนนี้อยู่
รักฉันคนนี้อยู่ไหมเธอจะรักฉันได้ไหมนะหน้าเธอ
อุ้ยร้องยากเปลี่ยนดีกว่า
โอ้ยผมก็ยัง
เธอจะรักฉันคนนี้อยู่ไหม
เธอจะ
เธอจะ
รักฉันได้ไหมนะเธอ
เธอจะรักฉันรับฉัน
อืม
เออ
เธอจะรักฉันได้ไหมนะเธอ
รักฉันได้ไหม
เรา <laughs> ประมาณนั้นครับ
มัน อืมเฮียยังไม่ได้อืมยังไม่ได้
อ่าอ่าเป็นไงล่ะเออเอาเป็นว่าเพลงนี้เนี่ยยังไม่ปล่อย
อยากร้องเพลงนี้แต่ยังไม่ได้ฝึกเลยฮะ
เอ็ม วี มาใช่ไหมหรือยังไง
ยังครับ
ยังแฟนๆก็รอเหมือนกันเนาะพี่ซีเออ
Okay. รอครับผม
จะปล่อยมาเมื่อไหร่ยังไงครับพี่โนนิว
อืมก็ตอนนี้ยังยังไม่มี plan เลยครับอืมแต่เดี๋ยวก็อีกไม่นานเกินรอนี่แหละครับน่าจะถ่าย
เออ
เอ็ม วี แล้วล่ะครับ
เออ
อืม
นะอ่ะฝากกันนิดนึงกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคู่จิ้นเราอ่าซีนุนิวจะมีอะไรยังไงบ้างทิ้งท้ายกันหน่อย
ก็จะมีเพลงคู่เรา โอ เอส ทีนะครับเพลงคู่นะครับที่เป็นเพลงตอนจบของ
อืม
อี พี สิบสองนะครับผมหลังจากนั้นก็ทำ vlog ทำคอนเทนต์ต่างๆครับผมใช่แล้วก็มาดูกันแล้วก็มีอะไรอีกนะก็จะมีมีตเนี่ย
อืม
อืม
อ๋อ
อืม
นั้นเป็นกลุ่มไม่ได้คู่กัน
อืม
<laughs> ใช่ครับผม
ประมาณนั้นครับ
แล้วก็ในทั้งในและก็ต่างประเทศด้วยเนาะ
ใช่มีทั้งในและต่างประเทศเลยครับ
อ่าติดตามทุกๆแพลตฟอร์มได้ผ่านทางช่องทางไหนยังไงจ๊ะ
อืมก็สามารถติดตามได้ทาง
ครับ
Option ครับเร็วสุดนะครับผมทาง
เออ
Twitter ของ Option นะครับผมหรือว่าดูมันดีทีวีนะครับผมใช่สามารถติดตามได้ทาง Twitter น่าจะเร็วสุดแล้ว
อืม
แล้วก็ผลงานอัปเดตต่างๆ ก็สามารถติดตาม ไอ จี ของเราสองคนได้เลยครับ
อืมใช่ครับแล้วก็ทาง Twitter ของเราสองคนด้วยก็ได้ครับ
โอเค ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ
ภารกิจวันนี้เรียบร้อยไพเราะเพราะพริ้งมากลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับอยากฟังพี่ร้องเพลงบ้างครับ ไม่ใช่ร้องไห้ครับ
เอาละ เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะกับภารกิจคู่จิ้นสำหรับซีและก็นุนิวฟินขนาดนี้นะฮะก็ต้องรอติดตามกันต่อว่าจะมีภารกิจอะไรหรือว่างานอีเวนต์แบบไหนที่จะให้ทุกคนนั้นได้จิ้นกันอีกนะครับแต่บอกเลยว่าถ้าคนไหนที่ยังไม่ชมซีรีส์นะก็สามารถไปชมกันได้ในทุกแพลตฟอร์มที่เขาออกอากาศให้ชมกันสำหรับวันนี้นะฮะตอนนี้ฟรีอยู่ในห้องน้ำเพราะว่าปวดท้องมากๆเลยกับภารกิจคู่จิ้นของเราต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับรอบหน้านั้นจะพาไปจิ้นกับคู่ไหนต้องรอติดตามเข้าห้องน้ำแล้วบาย